ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ปาไรเดอร์สตูดิโอนอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่งาน Nippon Haku นะครับผมแล้วก็ด้านหน้าผมเนี่ยมีการแสดงไอดอลด้วยนะครับผมเสียงดังจอแจเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็บรรยากาศเนี่ยมันจะเป็นงานที่รวบรวมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องญี่ปุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สื่อบันเทิง การเรียนการศึกษาหรือว่าการสมัครงานหางานนะครับผมก็สามารถมาได้ที่งานนี้นะครับ โอเค อ้าวเขาเลิกแล้ว <laughs> เป้าหมายหลักๆของเราในวันนี้นะครับ ก็คืออยากจะมาเจอนะครับผม Meet and Greet Kamen Rider Revice นะครับผมจากบูธของ Dex นั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆงานด้วยนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไป นะครับ ก็บรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จะมีบูธนะครับ บูธต่างๆ มาเปิดมากมายครับ แต่ว่า หลักๆเนี่ยมันจะเป็นเขาจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของญี่ปุ่นเลยนะครับผมอาจจะไม่เจาะจงที่แบบพวกการ์ตูนหรือว่าพวกโทคุซัตสึนะครับ เดี๋ยวเราไปหาบูธของ Rider Revice ที่จะมา Meet and Greet กันดีกว่านะครับ ยังไงดีหนอ เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธนะครับที่เราจะมา Meet and Greet นะครับกับ Kamen Rider Revice นะครับซึ่งเป็นไรเดอร์คนใหม่นะครับที่กำลังจะฉายในบ้านเรานะครับผม ก็จะมีบูธให้ถ่ายรูปแล้วก็ของสินค้าจัดแสดงนิดหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น standee นะครับ เดาว่าน่าจะมีสูท actor Revice นะ ไม่รู้คาดหวังเยอะไปหรือเปล่า ก็เขาน่าจะมา ยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้พวกเราถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวถ้ายังไงตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลา6โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่ม Meet and Greet กันประมาณ6โมงครึ่งเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันก่อนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบูธของ Dex นะครับผมก็จะมีหุ่นนะครับ รูฟี่นะครับผมจาก One Piece Film Red นะครับผมที่เพิ่งฉายไปนะ โอ้โห นี่ตัวเบอร์เรอร์บัตเทอร์เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น main stage นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน่อยดีกว่า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนท่องเที่ยวนะครับผมก็จะมี ทัวร์หรือว่าเป็นบริษัทนะครับ ต่างๆ ก็มาเปิดบูธด้วยนะครับ อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะ ใครที่มีแผนอยากไปญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองมาเดินดูได้นะครับผม โอเคนะครับ ไหนๆก็มาถึงบูธที่มีสินค้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีสินค้าอะไรขายบ้างนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าไมค์ของผมเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อน เราไปดูสินค้ากันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าแบรนด์ One Piece นะครับผม ก็จะมีทั้งเสื้อนะครับ เป็นเสื้อผ้าต่างๆนะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นงานจับฉลากนะครับ น่าจะเป็นงานจับฉลากของบันเพสโตนะผมไม่แน่ใจ หลักๆก็จะมี One Piece นะครับผมมี figure นะครับ มีนารูโตะนะครับ แล้วก็ด้านล่าง โอ้ แอบมีไรเดอร์เล็กๆนะ อ๋อใช้ได้เลยนะเนี่ย มีไรเดอร์ด้วย ตรงนี้จะเป็นผ้าปูที่นอนนะครับผมเป็นลายวันพีซนะฮะ แล้วก็เสื้อต่างๆนะครับ มีหลายไซส์หลายลายให้ได้เลือกนะครับ แล้วก็ด้านหน้า main stage นะครับผมก็จะมีการแสดงเรื่อยๆนะครับผมอย่างอันนี้ก็จะเป็นวงไอดอลนะครับผมน่าจะมาจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะ แต่วงอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมใครทราบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ สุดยอดเลยนะฮะ
นั่นก็คือ
ถึงคิวของ Kamen Rider Revice แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้เห็น Revice ตัวเป็นๆครับผมบนเวทีนะฮะ เดี๋ยวถ้าจะเป็นยังไงก็รอดูนะครับ
โอเคนะ ขอเสียงปรบมือและก็ต้อนรับดังๆนะครับกับ Mask Rider Revice ครับ
มาแล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Mask Rider Revice เย้ นี่แหละค่ะมาสค์ไรเดอร์รีไวซ์นะคะปรากฏตัวครั้งแรกในประเทศไทยที่นี่เลยค่ะงาน Nippon Haku Bangkok หรือถ้าใครอยากจะเซล
ตัวเป็นๆนะฮะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะเชิญให้ผู้มาร่วมงานนะครับ มาถ่ายรูปกับ Rider Revice ได้นะครับ
เองนะคะ
โอเค
ส่งให้ทีมงานด้านล่างได้เลยนะคะ
เยี่ยมไปเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมน่าจะลองดูสักตั้งหนึ่งนะ <laughs> โอเคนะครับ
ราชเทวีมาสค์ไรเดอร์ทุกคนขอบคุณค่ะ เย้เย้
<laughs> ไว้ ไปแล้ว
โอ้โห เป็นไงล่ะ ยอด เออเอา
ตอนนี้ผมก็อยู่ในแถวนะครับผมที่จะถ่ายรูป Meet and Greet Rider Revice แล้วนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะให้ทีมงานเขาถ่ายให้นะ ใครที่อยากมาก็มาได้เลยนะ อันนี้แบบเข้างานฟรีอะไรฟรีหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวดูตารางงานนะครับ แล้วก็สามารถมาถ่ายรูปนะครับผมกับ Kamen Rider Revice ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ ผ่านไปได้อย่างชิวเฉียดนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็น่าจะได้เห็นรูปกันไปแล้วนะครับผมเพราะว่าใจจริงอยากจะถ่ายคลิปเหมือนกันแต่ว่ากลัวจะไม่สะดวกนะครับก็เลยให้ทีมงานถ่ายเป็นภาพนิ่งแทนนะครับก็ถือว่า ดีนะ นานๆทีเดี๋ยวตั้งแต่ช่วงโควิดมาเราก็ไม่ได้มีงานอะไรแบบนี้เลยนะฮะใครที่อยากมานะผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับผมมาได้เลยนะฮะวันที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ยจะเป็นวันที่2นะครับผมงานจัดถึงวันที่4กันยา2565นะครับที่สยามพารากอนชั้น5นะครับผมนะโอเคถ้าใครสนใจก็มาเดินมาชมมาดูกันได้นะครับผมถือว่าเป็นงานใหญ่จริงๆนะฮะแล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสนะครับผมสามารถที่จะมาสมัครเรียนหรือสมัครงานนะครับหรือว่าดูกิจกรรมด้านการศึกษาแล้วก็เรื่องวัฒนธรรมนะครับผมของประเทศญี่ปุ่นนะครับได้เลยนะฮะโอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะครับผมวันนี้ก็เสียงอาจจะอึกทึกคึกโครมไปหน่อยนะครับไมค์อาจจะไม่ชัดบ้างไม่อะไรบ้างก็ขออภัยนะครับผมแล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์นะครับผมอยากจะเสริมตรงไหนหรือผมตกหล่นอะไรไปก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมใครที่มาแล้วรู้สึกยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกกันได้นะครับโอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ช่องปาไรเดอร์สตูดิโอนะครับอย่าลืมกดเครื่องหมายกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ